เฮ้ย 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 มีเบ็ดขยับเว้ย เฮ้ย ใช่ปะวะ เฮ้ย ใช่ ใช่ ดูครับ นี่ครับ โอ้ย เอาแล้ว แล้ว โอ้ โอ้ย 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 ใหญ่ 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 โอ้ย อย่าดึงเบ็ดไป เหยื่อปูครับ มาแล้วครับ ไซส์ใหญ่ไหม โอ้ เบ็ดหักเลยพี่น้อง โอ้ โอ้ ติดแล้วครับ โอ้ ใหญ่กว่าสองตัวนี้อีก จุงกะอาเมบองโปนกรุ๊ปเคลียร์ครับผม ก็สวัสดี FC แล้วก็พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ ผมมาอยู่กับปจญภัยที่บ้านนอกอีกเช่นเคย วันนี้พามาปักเบ็ดนะครับ วันนี้มาเร็วนะครับ เป็นวันเสาร์นะครับผม แฟนผมเลิกเร็ว แล้วก็ผมทำข้าวให้ลูกสาวผมเรียบร้อย กินเรียบร้อย รอให้แฟนผมอาบน้ำอย่างเดียว ผมก็ออกมาตั้งนานนะพี่น้อง ออกไปหาพี่หัด โทรนัดไว้ว่าแกจะไปใส่ตรงนี้ตรงนี้ พอผมไปถึงก็หารถแกไม่เจอ โทรหาก็ไม่รับ พอไปหาที่บ้าน แฟนแกบอกว่าโทรศัพท์อยู่บ้าน แกไม่ได้เอาไป แล้วถามว่าแกไปปักไหม แกบอกไปตั้งแต่ 4 โมงกว่า ผมก็หาแกไม่เจอ หายังไงก็ไม่เจอ นัดกันไว้ครับ ก็เลยว่า เออ มาอีกที่หนึ่งครับผม ไม่รู้จะเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยววันนี้จะใส่เสร็จแล้วก็จะรีบไปหาจับเขียดครับพี่น้อง วันนี้มาในเหยื่อของเขียดแล้วก็เหยื่อปูครับ เดี๋ยวนี้จะเอาตัวนี้จะใส่เหยื่อปูใส่ได้คันหนึ่ง เดี๋ยวใส่ให้ดูครับว่าใส่แบบไหน ขอเอานี่ก่อน ก่อน เบ็ดเอามา 40 คันนะครับ 42 เอามาเผื่อมีชำรุด มีหัก มีแตก มีอะไรนะครับ วันนี้เพิ่งไปจับปูมาพี่น้อง นี่ปูเพิ่งได้มาวันนี้ครับ วิธีใส่นะครับผม เราจะเกี่ยวข้างๆนะครับ โอ้โห โอ้ย จะเกี่ยวข้างๆนะครับ โดนปูหนีบ โอ้ มดก็ขึ้นเยอะ โอ้ มดดำ นี่นะครับ เกี่ยวข้าง เดี๋ยวเกี่ยวให้ดูครับ เกี่ยวเบาๆ พี่น้องไม่ต้องเกี่ยวลึกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะตาย มดขึ้นตา ไม่ใช่ของหวานนะพี่น้อง มดขึ้นตา นี่ ลักษณะนี้ครับ นี่เนาะ เนาะ นี่ลักษณะนี้ครับ แล้วให้เกาะกับกิ่งไม้ครับ กิ่งไม้ใบหญ้าครับผม เดี๋ยวผมใส่ให้ดู ใส่เสร็จแล้วเอาให้ดูครับ สักครู่ครับ ทำไมมดมันเยอะแท้ โอเคครับผม เราจะใส่ลักษณะนี้นะครับ เราจะใส่ลักษณะนี้คือให้เขาไต่ดูเชือกครับ มันไม่หย่อนเกินไปแล้วก็ไม่ตึงเกินไปนะครับ นี่ ประมาณนี้นะพี่น้อง ถ้ามีไซส์เบิ่มๆ นี่คือเขาจะฮุบทั้งตัวเลยครับ แล้วก็นี่ มีหญ้าให้เขาไต่นะครับ หญ้าบางๆ โอเคครับผม ประมาณนี้ฮะ เหยื่อปู ถ้าใส่เหยื่อปูกับดินนะครับพี่น้องแล้วก็ใส่ให้เขาไต่กับดินเลยนะครับ แต่ต้องเว้นระยะช่วงอย่าให้เขาไต่ขึ้นบกได้นะ ให้ก็อยู่ในช่วงบริเวณน้ำครับ โอเคก็ปัดนะครับ โอเค มานี่ครับผม คราวที่แล้วมาใส่ตรงนี้2ครั้งนะครับได้ช่อนใหญ่ทั้ง2ครั้งครับเท่าแขนเลยพี่น้อง ไซส์เฉียดโลครับประมาณ 7-8 ขีดนะครับผม อ่ะโอเค ขอใส่ต่อ มีคนมาด้วย ไอ้น้องพี่ใหญ่เหรอ ไม่ใช่ครับ อ่ะเดี๋ยวตรงนี้คันหนึ่งครับ เหยื่อปูอีกสักคันหนึ่ง อ่ะโอเคครับผม ตรงนี้คันหนึ่งนะ เดี๋ยว เสร็จจากคันนี้นะครับผมขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนนะครับเพราะว่า จะเร่งเวลาครับเดี๋ยวจะมืดก่อนถ้าเกิดเขียนไม่ชอบออกหัวค่ำพี่น้อง ใส่ถ้าได้จำแต่หัวค่ำมาเขียนจะเยอะครับใช้เวลาแป๊บเดียว ดึงไปก็ไม่ดีครับ หย่อนไปก็ไม่โอเค อ่ะเรียบร้อยครับผม ไปขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนครับ เอาละครับทุกคนครับ ปักเสร็จแล้วแล้วก็เดินมาดูสักรอบหนึ่งครับ มาเจอคันนี้พี่น้อง ปลาไหลหรือเปล่า โอ้ไม่ใช่ปลาไหลครับ เขียนอยู่เหมือนเดิมครับ <laughs> ที่เราดึงลงไปครับ โอ้หลุดครับผม โอ้ตายแล้ว หลุดนะฮะ ไม่ดึงลงไปจมติดไม้นะครับผมเดี๋ยวใส่ใหม่ต้องเคลียร์ไม้ออกครับอ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้ปลาติดเบ็ดขั้นหนึ่งแล้วครับเป็นเหยื่อปูนะพี่น้อง ปลาอยู่เนี่ยขวามือผมเนี่ยขวามือของไฟ ไซส์กำลังสวยครับ เดี๋ยวผมจะยกขึ้นมานะพี่น้อง ค่อยให้หลุดนะ โอ้ ไม่หลุดครับผมเหยื่อปูครับ โอ้ไซส์สวยอยู่ นี่โอ้สวยโอ้หลุดพอดี ปลาหลุดพอดีพี่น้อง โอ้โห ดีดึงขึ้นมาแล้วไม่หลุดตรงในน้ำครับ โอ้ยเกือบไปแล้วพี่น้อง โอเคโอเคเดี๋ยวขอใส่ถุงนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม ตี 5กว่าๆครับมากู้เบ็ดวันนี้ต้องรีบไปทำธุระครับผม แฟนก็เลยให้ อันนี้เลยรีบมากู้เบ็ดครับผม ก็เลยเจอตอนเช้ามืดแบบนี้ครับ ยังไม่สว่างดีแล้วพี่น้องโอ้โหแต่บรรยากาศดีมากเลย หมอกลงจึ๊กเลยพี่น้อง ผมฟูตื่นมาก็นี่เลยไม่ได้ล้างหน้าล้างอะไรเลยครับ นี่ครับบรรยากาศเช้าเช้านี้ครับ โอ้บรรยากาศดีเวอร์เลยพี่น้อง ดีเกินดูครับ โอเคเราไปดูเบ็ดกันดีกว่า ตรงนี้เราใส่ไว้คันหนึ่ง ยังต้องใช้ไฟฉายอยู่นะครับเพราะว่ามันมืด อันตรายครับ มันมืดมันมืด ตรงนี้คันหนึ่งเข้าที่แล้วก็ได้ เข้าที่นี้อด <laughs> หาย เหมือนเดิมครับ ไม่กินครับ นี่ฮะใส่อย่างนี้ลักษณะนี้ครับพี่น้องเนี่ย ไม่ใช่ว่าใส่10หลังมันจะได้สัก10หลังเอ้ย ไม่กินครับ ไปดูคันต่อไปครับ โอเคดูฝั่งนี้ก่อน ใส่เหยื่อปลาไว้ นิ่งเลยครับผม ไม่ติดครับ ใส่เหยื่อปลาไว้ปลาตาย ไม่ดิ้น ไม่กินเลย นี่ก็ ไม่ติดครับผม โอ้เชือกมันเป็นงั้นเนาะ ไม่ติดนะ อันนี้ ใส่เหยื่อปูไว้ไม่ติดครับผม ไม่เห็นมีอันนี้ นี่ครับ โอ้ปูน้อยพี่น้อง ปลาไม่กิน โอเค นี่ก็ไม่กิน ไปมันต่อครับ มันไม่มีหญ้านะต้องใส่โล่งๆเพราะว่าปลาไม่กินเมื่อคืนเห็นปลาช่อน ใสสวยอยู่ นะฮะ ไม่กิน นี่เราจะหมานไหมหมานอีกหรือเปล่าครับ โอ้ไม่กินครับผม นิ่งครับผม ตรงนี้ล่ะ นี่ก็ไม่ติดครับผม โอ้โหปูใหญ่กินครับดูครับ ปูใหญ่ตัวเบลอเลยครับ โอ้โห เหยื่อปูครับ อยู่หรือเปล่าครับ โอ้ไม่อยู่ครับพี่น้อง กินไม่โดนครับ โอ้โห เบ็ดจมเลยพี่น้อง ตรงเนี้ยผมใส่ ได้แค่ช่วงต้นปีครับ ไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่ยังไม่ได้เลยพี่น้อง คือได้ยินเสียงตีตุ่มตำตุ่มตำ มี action ตอนนี้ ไอ้พันแล้วกอไม้ก็ไม่ติดครับ พันแล้วกิ่งไม้ก็ไม่ติดพอใส่ก็ ไม่ติดครับผม เฮ้ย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  มีเบ็ดขยับไหมเฮ้ยใช่ปะวะ เฮ้ยใช่ใช่ ดูครับนี่ครับ โอ้ย เอาแล้วแล้ว โอ้ โอ้ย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  ใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้ยอย่าดึงเบ็ดไป โอ้ใสสวย โอ้ สวยมากสวยมาก เดี๋ยวหลุดปากกูไซโลเดี๋ยวโดนด่าอีก <laughs> โอ้ลงเพจไปโดนด่าเพียบเลยพี่น้อง ผมก็อธิบายอยู่ว่าบ้านผมมันไซโลมันหายากก็ติดไซนี่ก็ขออนุญาตพูดไซโลหน่อย เขาก็ไม่ยอมว่าด่ากระจุยเลยพี่น้อง อ่ะ4 ขีดเว้ย อ้วนตึบเลยพี่น้อง อู้ แล้วกักเดี๋ยวเคลียร์ทำงานหนึ่งแล้วครับ อ่ะ นี่ตีชุยแล้วแต้มแรกมาแล้วครับ โอ้โห ใหญ่ซะด้วย ใหญ่ซะด้วยครับ ยังแจ๋ว ยังแจ๋วโอเค สวยงามครับขอปลดครับผม มาแล้วครับแต้มแรกก็ใหญ่เลยครับ โอ้หมอกลงโอ้ เลอะเลยพี่น้อง ใส่ไว้ที่2 คัน ติดไหมน้องนี่ โอ้โหไม่ติดครับผม เชือกตึงนี่ มีให้ลุ้นตลอด โอเคครับ ปลาใหญ่ไม่ค่อยดิ้นฮะ ดึงดึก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  โอ้โหไม่ติดครับ นี่ล่ะ นี่ก็ไม่ติด หมดครับ สวบไปแล้ว คันตั้งไหม ตรงนี้จะได้สักคันไหม โอ้โห ไม่ติดครับผม ไม่ได้เลยครับ หนองนี้ ได้ช่อนใหญ่2ตัวเลยครับโอ้โหหมอก บรรยากาศโคตรดีโคตรฟิน โอ้โห ใครที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับโอ้โห ต้องชอบแน่ๆเลย โอ้กูเบ็ดยามเช้า กับหมอกดีๆแบบนี้ครับอ่ะโอเค โอเคพี่น้องดีเสียงปลาตีครับ อุ้ยเป็ดไปไหน เป็ดหายครับ เหยื่อปูครับอู้อันนี้ครับ เหยื่อปูครับมาแล้วครับ ไซส์ใหญ่ไหม อู้เบ็ดหักเลยพี่น้อง อู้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  ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่บึ้มเลย โอ้ โอ้ สุดยอด ใหญ่ครับพี่น้องผมพอแต้มแรกเลยครับ พี่น้องครับอันนี้ก็คือไม่มีหญ้านะ ผมก็หลายคนก็งงว่ากับการใส่เหยื่อปูใส่ยังไงคือถ้ามีหญ้าเนี่ยตรงไหนลงๆแล้วก็ใส่ บนหญ้าบางๆให้เขาไต่นะครับ ถ้าเกิดมันมีตัวหรือมันออกหากินยังไงก็เจอมันก็ได้ครับคัดไซส์ได้ด้วยนะส่วนมากจะเป็นไซส์ใหญ่ อันนี้คือไม่มีหญ้าเป็นโล่งๆผมก็จะใส่กับดินแล้วมันเป็นน้ำตื้นครับ ถ้าเป็นโล่งๆเนี่ยผมแนะนำให้ใส่น้ำตื้น อย่าใส่น้ำลึกนะครับผม ใส่น้ำตื้นแล้วก็จะไต่ไปไต่มาไต่ไปไต่มา ปลาก็จะกิน นี่จ้อยกระนุยเหี้ย นี่ครับโอ้โห เอาจนได้ ปีนี้เป็นครั้งแรกที่ใส่ตรงนี้ได้ครับปีที่แล้วนี่คือได้จากรุ่นนี้เลยได้ประมาณ 5-6 โลครับ30 กว่าคันนะครับผมคือใส่น้ำใหม่ตอนนั้นใส่น้ำใหม่ ปีนี้ใส่น้ำใหม่ก็ไม่กินครับ โอเค ขอปลดแป๊บนึงครับ เอา ปลาไปข้างในก่อน เรียบร้อยครับสองตัว เนี่ยเขาเรียก2ตัวโลครับ2ตัวโล3ตัวโลกว่า โอ้ มาแล้วครับ2แต้มครับผม เหยื่อปูครับ เหยื่อปูเหยื่อเขียดทำงานคนละแต้มนะครับ ไซส์ใหญ่เหมือนกันเลย ข้อดีของใส่เหยื่อปูคือปลาไม่กวนปลาเล็กไม่กวนครับ ข้อเสียมันก็มีก็คือปูมันจะกวนนั่นเองแล้วก็มันจะช้านิดนึงนะแต่เราใส่ค้างคืนหรือว่าเราจะกลับบ้านเราไปใส่เบ็ดเราจะกลับบ้านอะไรเงี้ยเราก็ใส่เหยื่อปูไว้ครับ เป็นทางเลือกที่ดีนะครับผมใส่เหยื่อเขียดนี่คือปลาเล็กตอดปลาขาวปลานิล ปลาหมออะไรกัดกินไส้หมดครับ ไป ลุ้นต่อครับ จุย โอ้โอ้ ติดแล้วครับ โอ้ใหญ่กว่า2ตัวนี้อีก โอ้ โอ้เกินไปหัวหน้า อย่าเขียดครับผม มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยข้างหน้า เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่หลุดแน่นอนครับ ข้างหน้ายังไง ข้างหน้าเหลือแต่หัว โอ้เหลือแต่ตัว โอ้มันให้4แต้มครับ นี่ อ่ะโอเคครับผมมืดหน่อย เมฆไม่มีเลยครับ แดดไม่มีเลย โดนหมอกบังหมดอันนี้ ก็ปูกินจนนี่แหละเอาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้ปูกินต่อครับ ขอบคุณมาก ให้อาหารปูปลาต่อไป ส่วนอันนี้เล็กไปครับผม เล็กไปครับปล่อยเนี่ยดูดิ ตัวเล็กมันกินลึกลึกนะพี่น้องมันกินแบบ จมเกี้ยวเลยอะ ตัวใหญ่เนี่ยกินหลุดก็มีครับตัวใหญ่ อ่ะโอเคปล่อยนะพี่น้อง โอเคปล่อยเรียบร้อยครับ อ่ะโอเคพี่น้องตอนนี้ก็กู้เบ็ดดูเบ็ดน่าจะหมดแล้วแหละ คิดว่าคงไม่เหลือแล้วนะครับผม ก็คงต้อง ลากันไปแล้วครับผมได้มา2แต้ม เท่ากันเลยพี่น้องแทบจะเท่ากันเลย เหยื่อปูเหยื่อเขียดครับเบ็ด30คัน นะครับผม แจ๋วอยู่ใช้ได้ครับ30หรือ40ผมไม่แน่ใจ <laughs> นะครับแต่ว่าเป็นเหยื่อปูกับผสมกับเหยื่อเขียดครับผม ถือว่าดีอยู่นะครับตรงไหนนี่ปลาเยอะตรงนี้คนมาใส่เบ็ดที่ว่า เป็นลูกกี่ร้อยครั้ง <laughs> ทั่วหมู่บ้านเขามาใส่กันนะแล้วน้ำมันไม่ค่อยมีไง มันก็เลยไม่ได้กระจายกันใส่ก็ใส่กระจุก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 ไปครับมันก็เลย ปลาก็น่าจะรู้เหยื่อบ้างอะไรบ้างครับไปหมายนี้อาจจะต้องรอ อีกสักเดือนหนึ่งค่อยมาครับ สำหรับผมนะสำหรับคนอื่นก็น่าจะมาอีก เขาแวะเวียนกันไปนะครับผม วันนี้ก็ได้มา2แต้ม โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับฝากติดตามและแชร์ครับกับผลงานเหยื่อปูครับข้างหน้าอาจจะเป็นเหยื่อหอยเชอรี่บ้างครับเปลี่ยนกันไป ลองเปลี่ยน เหยื่อดูพี่น้องเผื่อจะอันนี้ ใส่เหยื่อเขียดใส่เหยื่อเขียดมัน เนาะเผื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนบ้านเพื่อนเพื่อนทุกคนที่จะใส่เบ็ดนะครับผมทดลองเหยื่อให้ดูเหยื่อเขียดเหยื่อหอยเชอรี่นะครับผมปีที่แล้วก็ได้ช่อนใหญ่มา หลายตัวอยู่นะครับหลายโลอยู่ ครับไม้เดียวที่ใส่นู่นอยู่หลังโรงเรียนครับ ใหญ่อยู่แต่ข้อเสียคือมันเต่าถ้าตรงไหนมีเต่าเต่ามันกินน่ะ แล้วก็ปูเยอะนี่ปูซัดหมด เกลี้ยงเลย ปูกินดีแต่ว่าถ้าเป็นเหยื่อหอยเชอรี่ใส่แล้วนี่ ปลาไม่ค่อยดิ้นนะพี่น้องมันจะอยู่โอ้โห ใหญ่แค่ไหนก็ไม่ค่อยดิ้นครับมันจะนิ่นนอนอยู่นั่นแหละ ว่ายนอนพันก็หญ้าอะไรของเขา ครับไม่ค่อยดิ้นเหมือนใส่เหยื่อเขียดนะฮะโอเคไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปผมครับไป คลิปหน้าเดี๋ยวไปหาใส่ตรงไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ